สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดียามสายๆนะครับเนาะมื้อนี้เช้าวันเสาร์ครับ โอ้บ่แม่นครับสวยแล้วครับ <laughs> พาเบิ่งปลาดุกครับผม อ่าปลาดุกชุดนี้เป็นปลาดุกแบบย่างแบบพิเศษนะครับพี่น้องครับนี่ มีพี่ท่านหนึงเราโทรมาสั่งนะครับเนาะเราว่าบ่ต้องหมักหยังเลยครับ เป็นครั้งแรกของผมคือกันครับที่ย่างปลาดุกแบบบ่ต้องหมักเครื่องปรุงหยังทั้งสิ้นครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งครับพี่น้องครับอ่าว่าเป็นจังไดครับ ครั้งแรกเลยครับเนี่ย บ่ต้องปรุงหยังเลยเราว่าเราโทรมาบอกหมู่บ้านครับ อ่าลมแห้งครับมื้อนี้ครับ สายมาแล้วลมแห้งครับใกล้จะสิบโมงแล้วครับนัดพี่เราไว้สิบโมงเช้านะครับเนาะ นี่ครับส่วนหนึ่งที่ย่างเรียบร้อยแล้วครับ ย่างแล้วเราก็บอกว่าให้เอาไม้ออกเอาหัวออก เดี๋ยวเราจะมาเอาเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพี่ครับที่ไว้วางใจโทรมาสั่งเนาะครับเนาะนี่ครับ ประมาณนี้ครับปลาย่างโดยที่บ่ต้องหมักบ่ได้ปรุงหยังเลยครับนี่ นี่ครับ นี่ครับบางตัวกระแตครับเป็นบังลึกนะครับเนาะนั่งรถไปหน่อยนึงครับ ปลามือนี้ก็ถือว่าสีสันโอเคครับ อ่าตัวบ่ดำเกินไปนะครับเนาะพออ่าย่างแล้วก็ดูน่ากินหน่อยนึงครับ นี่ครับ บ่ได้ปรุงหยังเลยครับนี่บ่มีการปรุงเครื่องปรุงทั้งสิ้นเลยครับ เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับย่างแบบบ่ต้องปรุงครับ ธรรมดาก็ต้องมีแบบใส่เกลือนะครับเนาะอย่างหน่อยแต่ว่าพี่เราว่าบ่ต้องบ่ต้องปรุงหยังเลยครับว่า ผมก็จัดให้ครับผม ไก่สิเสร็จแล้วครับ นี่ตัวนี้แห้งก็เอาออกไปนะครับเนาะ นี่ครับ กำลังเร่งให้เพิ่นครับอ่า นัดเราไว้สิบโมงยันบ่ทันอยู่ครับนี่ ลมแห้งครับอุปสรรคของการย่างปลาครับเพราะอยู่ข้างนอกนี่มันหันมาลมแห้งนี่มันสิเฮ็ดให้ อ่าความร้อนของเตาครับมันผันผวนครับมันมันปลิวกลับไปกลับมาพี่น้องสังเกตเบิ่งควันนี่ครับนี่ ถ้าลมนิ่งๆสิย่างง่ายครับ บ่แม่นว่าอ่า บ่แม่นว่าแต่ปลาหรือว่าอันนั้นครับเนาะเครื่องไก่คือกันครับ ถ้าลมแห้งนี่โอ้ เอาใจบ่ถูกครับบ้านเฮาเอิ้น นี่ครับ ที่เรากำลังเดินทางมาครับเมื่อกี้เราโทรมาถามทางแล้ว ค่อยๆพลิกครับ ใกล้จะแห้งแล้วนะครับเนี่ย ขอบคุณที่เขารับชมครับขอบคุณที่กดติดตามให้กำลังใจนะครับเนาะ นี่นะครับชีวิตค้าขายทำมาหากินครับ เป็นโทรมาสั่งกะโอ้โชคดีครับเราเป็นออเดอร์ล่วงหน้านะครับเนาะเฮาก็สิได้ฮู้เฮาเตรียมตัวถูกครับ กับข้าวก็ขาย เหลืออยู่สองถุงครับ ไก่ย่างเบิดแล้วครับ เหลือกับข้าวอยู่สองถุงพี่น้องครับแล้วก็ย่างปลาให้เพิ่นเนาะครับเนาะ ปั๊บปั๊บนี่ครับ ภาพอาจจะสั้นนะครับเด้อเพราะว่าผมใช้อ่า มือจับถ่ายเอาเลยครับบ่บ่ได้เอาไม้กันสั่นมานะครับเนาะ เป็นคลิปเฉพาะกิจครับ <laughs> ตัวนี้เละครับพี่น้องครับนี่เพิ่นบังลึกไปหน่อยนึงครับนี่ บังปลาอ่าสองฝั่งลึกหากันเนี่ยมันจะสิย่างยากครับมันจะเละนะครับเนาะ พามาชมครับอยาก ให้เบิ่งนะครับเนาะปลาย่างแบบบ่ได้ปรุงหยังเป็นจังไดครับนี่แบบนี้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณที่เข้ารับชมครับขอบคุณที่กดติดตามครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้า